ณช่วงการหลังจากนี้ไปครับจูงมือพระคุณท่านพบกันแล้ว กับพระเอกฉัตรชัย มนต์กระจ่าง
ข้าราชการทหารกล้า เฝ้าคอยรักษา ปกเกต เฝ้าคอยพิทักษ์ รักษา ประเทศไม่ให้ มีเหตุปัญหา ยามมีศัตรูก็สู้แลกเอาชีวิตแลกขับไล่ ยอมถวายตัว ไม่กลัวตายไม่เคย จะนาย นี่นา รักษา ตำแหน่ง ไม่ เน่งนายพลีชีพรับใช้ ราชา รายนามว่าหัวหมู่สมาน เป็นทหารเมืองหน้าด่านแห่งแคว้นชัยบุรีแห่งนี้
อ๋อ
ขององค์กษัตริย์ภูมินและองค์หญิง
เย่ อ้าวเย่
รัศมี ใครกันนี่
นี่คือกองทัพของข้าองค์กษัตริย์รักขมันยกมาต้องการจะตัดหัวกษัตริย์ภูมิน
จะตัดหัวภูมินก็ต้องผ่านเราไปก่อน
กษัตริย์รักขมันนั้นเก่งมากอะ
เก่งแค่ไหน
ประเดี๋ยว ตายจากสิ้นใจ ถ้ามึงเป็นศัตรู ถ้าคืนสู้เดี๋ยวตายหัวมึงจะหาย ตายห่า
เราไม่ใช่หมู บอกให้เราว่าสมิง
ถ้าหากนึกเก่งจริงเข้ามา
อ้าวเฮ้